พ่อสาทรพามา ดูที่หาปลานะครับ อุ้ยน้ำเต็มเหมืองเลย นี่สองฝั่งเลยนะครับ นี่ต้นดอกรัก โอ้ย นู่น แดดเปรี้ยงเลยวันนี้ นี่นะครับ นี่เหมืองกลางนะครับเนี่ย เหมืองชลประทานนะครับ มาดู ว่าเราจะมาลงเบ็ดได้ไหม ผมพามาดูนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นมีแต่ดอกบัวนะครับ พามาเที่ยวนะครับ พามาเที่ยวดู หาที่หาปลานะครับโอ้น้ำมาเต็มเหมืองเลยนะครับ น้ำมาเต็มเหมืองเลยนะครับ น้ำไม่แรงนะครับ แต่มาเต็มเหมืองเลยนะครับ นี่ถ้าเอาเบ็ดมาลงมันจะ ได้ปลาไหมเนาะ พามาหาที่นะครับที่ จะลงเบ็ดนะครับ ก็ เดินไปนู่นครับ พาไปนะครับอ๋อ นี่ต้นอะไรเนาะเนี่ย อ๋อนี่ต้นนี่มันขึ้นนี่แล้วกินได้เหมือนกันเนี่ยต้นมะจ้ำหรือต้นอะไรเนาะทางเหนือเขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะนี่เนาะลืมไปแล้วพ่อสาทรก็ลืมไปแล้วนะครับว่าต้นอะไรนะครับ โอ้นี่มีลูกด้วยครับ ต้นอะไรไม่รู้นะครับ แต่สงสัยจะกินไม่ได้เหมือนกันครับต้นอะไรไม่รู้นะพ่อสาทรไม่รู้จักนะครับ มันเป็นเครือเลย พามาเข้าป่านะครับหาปลานะครับ ที่ทำเลหาปลานะครับ น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะ ได้ยินเสียงปลาครับโอ้มีปลาด้วยครับ ได้ยินเสียงปลากุบกับกุบกับเลย นี่แยกออกมาจาก แยกมาจาก แม่น้ำมูลนะครับ นู่นไปไกลมากนะครับ หลายกิโล นี่คลองสี่นะครับ คลองสี่ พา ฉันได้ยินเสียงปลาอยู่นะครับ แล้วพ่อสาทรจะพาไปดูนะครับ เสียงปลานะครับ กุ๊บกับกุ๊บกับเลย เข้าป่านะครับ เข้าป่าหาปลานะครับ โอ้มีนก นี่น้ำเยอะนะครับ น้ำชลประทาน นี่นะครับ เมื่อกี้ อยู่ในพุ่มแน่เลยปลาอยู่ในพุ่มนี้แหละครับ ปลาอยู่ในพุ่มไม้นี่แหละครับ มีแน่ๆครับ อะไร เสียงอะไร อ๋อ เสียงอะไร เสียงปลาหรือเปล่า ไปโน่น โอ้ยลมแรงมากเลย ร้อนมากเลย นี่ได้กินแน่ครับ ตอนกลางคืนถ้ามาปักเบ็ดพอดีเลยครับ เอาเหยื่ออะไรเนาะ เหยื่อได้ประมาณ อยู่ในพุ่มนี้จริงๆครับปลา อยู่ในพุ่มนี้แหละครับ เดี๋ยวเอาเบ็ดมาลงนะครับ มีเบ็ดอยู่ ยังไม่ได้นำอุปกรณ์มาเลยครับ มาดูก่อน อยู่ในพุ่มนี้แน่ครับ ปลาอยู่ในพุ่มนี้ครับ ได้ยินเสียงกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่ในพุ่มไม้นี่นะครับ ไหนทางโน้นมีไหม โอ้ลมแรงเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นมีแต่ดอกบัวนะครับ นี่แหละครับ จะมาปักเบ็ด มันจะมาลงเบ็ดตรงนี้แหละครับ นู้นยาวไปนู้นครับ เป็นแม่ แต่มันเป็นคลองนะครับ คลองสี่นะครับ เดี๋ยวเดินพาเดินไปดูนะ สนใจกับปลาว่าอยู่ในพุ่มนั่นแหละครับ นู้น ก็ประมาณนี้นะครับ ยาวไปโน่น เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตรง กอบัวนะครับ นี่นะครับนู่นนะครับ จะเดินไปนู่นนะครับ นี่ติดกับถนนนะครับ กลางคืนเรามาก็มายามเอานะครับ อยู่ในพุ่มมันแน่ครับ ปลามีแน่ แต่จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ต้องเอา เหยื่อไส้เดือนนะถ้า น่าจะได้ เหยื่อไส้เดือนนะครับไม่งั้นก็เป็นเขียดเล็กนะครับ ถ้าจะเอาปลาช่อนนะครับ มันจะมีปลาช่อนน่าจะมีปลาช่อนอยู่นะครับ แม่น้ำใหญ่นะครับ เมืองใหญ่นะครับ มัน มาจากลำน้ำมูลนะครับ แยกมา นี่เป็นคลองสี่นะครับ อยู่ที่ อำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับ อยู่นี่ คลองสี่นะครับ แยกมาจาก ลำน้ำมูลมันอยู่ แยกมาจากตัวอำเภอพิมายอีกนะครับ ก็นี่ครับ ก็ได้ คลองนี้นะครับ ที่ ไปถึงนาเลยครับ ที่ต้นคลองนะครับ นี่กลางๆนะครับ จะไปต้นคลองก็ประมาณอีกสัก4 กิโลนะครับ เต็มน้ำเต็มน้ำมีน้ำตรงไหนก็มีปลาตรงนั้นแหละครับเนาะ เราไม่ต้องกลัวว่าไม่มีปลานะครับ เดี๋ยวจะ ให้ไปดูทางดอกบัวนะครับ ไปดูดอกบัวกัน มีนี่ เป็น มีปลาเหมือนกันนะครับ ดูครับ ดอกบัวนี่ครับ ดอกบัวเต็มไปหมดเลยนู้นดอกบัวที่ ดอกบัวกินฝักบัวนี่แหละครับ ดอกบัวดอกบัวอยู่นู่น ปลามีนะครับ นี่เราก็จะลงสองฝั่งเลยนะ จะลงสองฝั่งครับ จะมาหาปลากันนะครับ ลงสองฝั่งเลย ไม่หวงนะครับ ก็ของ ชลประทานของไอ้คลองหลวงนะครับ ก็คลิปนี้พ่อสาทรก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ